ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย Toyota Fortuner ประสบการณ์ที่เหนือกว่า สไตล์ชีวิตที่เหนือใคร
วันนี้หญิงพาท่านผู้ชมมากราบขอพรจากพระพุทธสิหิงค์ที่หอพระซึ่งเป็นหอพระที่เก่าแก่นะคะอยู่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราช จากประวัติศาสตร์นะคะที่กล่าวกันว่าพระพุทธสิหิงค์นั้นได้ถูกนำมาจากศรีลังกาและหอพระนะคะตัวองค์เจ้าเมืองเองนั้นก็ได้สร้างหอพระนั้นให้หันหน้าไปยังทิศของประเทศศรีลังกาเหมือนกับเป็นปริศนาธรรมให้เราได้ทราบว่าพระองค์นี้นั้นได้ถูกนำมาจากศรีลังกาค่ะ
พระพุทธสิหิงค์ในเมืองนครศรีธรรมราชนั้นสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นองค์ที่เก่าแก่ที่สุดหรือเป็นองค์ต้นแบบตามประวัติของพระพุทธสิหิงค์นั้นกล่าวว่าพระเจ้าศรีละหะแห่งเมืองลังกาเป็นผู้สร้างไว้เมื่อปีพุทธศักราชเจ็ดร้อยต่อมาพระเจ้าศรีธรรมโศกราชแห่งเมืองนครศรีธรรมราชได้ขออัญเชิญมาประทับไว้ณเมืองนครศรีธรรมราช
และถ้าเราดูจากพุทธลักษณะขององค์พระพุทธสิหิงค์ซึ่งนำมาจากศรีลังกาเนี่ยนะคะจะเห็นว่าใบหน้าท่านและรูปหน้าท่านจะอิ่มเหมือนกับศิลปะยุคสมัยสุโขทัยและถ้าเราดูจากแผนที่นะคะของแผนที่โลกปัจจุบัน จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยจะตั้งหันหน้าไปทางทิศเดียวนะคะซึ่งเป็นเส้นทางที่ล่องเรือสำเภามาจากทางศรีลังกาโดยตรงเลยค่ะเราจะเห็นว่าด้านเบื้องหลังขององค์พระพุทธสิหิงค์นะคะเป็นลายของดอกสาละล่วงลงมานะคะเหมือนคราวที่พระองค์เสด็จดับขันปรินิพพานใต้ต้นสาละก็จะมีดอกสาละนี้ล่วงลงมาค่ะ
พระพุทธสิหิงค์ที่ประดิษฐานอยู่ในประเทศไทยมีอยู่ด้วยกันสามองค์โดยองค์แรกที่ถือเป็นองค์ต้นแบบคือพระพุทธสิหิงค์ที่หอพระพุทธสิหิงค์เมืองนครศรีธรรมราช ส่วนองค์ที่สองคือพระพุทธสิหิงค์ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะแบบเชียงแสนองค์ที่สามประดิษฐานอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิศิลปะแบบสุโขทัยเมื่อมีพระพุทธสิหิงค์ประดิษฐานที่บ้านเมืองใดที่นั่นจะมีความรุ่งเรืองด้วยพระพุทธศาสนาเนื่องจากพระพุทธสิหิงค์เปรียบได้ดังกายของพระพุทธเจ้านั่นเอง
และที่เห็นพระคู่อยู่ด้านข้างนะคะลักษณะเป็นพระยืนถือบาตรเป็นเงินแท้และทองคำแท้ทั้งหมดนะคะทุกปีใหม่ตามแบบโบราณโบราณนะคะพระลากก็คือพระยืนสองคู่ที่ลากพระพุทธสิหิงค์เนี่ยออกไปให้ชาวเมืองได้ส่งน้ำกันในวันปีใหม่ไทยก็คือ สิบสี่ เมษายน องค์พระที่สร้างจากทองคำทั้งหมดเนี่ยถูกมนุษย์ใจบาปนะคะลอกเอาไปขายเพราะเป็นทองคำแท้ เราจะเห็นได้ว่ามนุษย์เราเนี่ยพอเริ่มมีความเจริญขึ้น ความเชื่อและความศรัทธาในเรื่องของศาสนาก็น้อยลง แต่ในปัจจุบันนี้ก็ได้มีผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะ ได้ก็มาสร้างทองคำหุ้มแล้วก็นำบาตรซึ่งถูกขโมยหายไปที่เป็นทองคำแท้เนี่ยมาสร้างเป็นบาตรใหม่ที่เป็นทองคำจริงๆใส่เพื่อให้ประชาชนและพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเนี่ยได้มากราบและก็ระลึกถึงสิ่งที่บรรพบุรุษเนี่ยได้ทำและก็เป็นมรดกตกทอดมาถึงคนปัจจุบัน
และเมื่อเรามานั่งกราบพระพุทธสิหิงค์ภายในหอพระพุทธสิหิงค์แห่งนี้ ก็สามารถจินตนาการได้ว่า เมื่อครั้งที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มาประทับที่เมืองนครศรีธรรมราชนั้น พระองค์น่าจะมานมัสการพระพุทธสิหิงค์ในหอพระแห่งนี้เช่นเดียวกัน และยังคงบรรยากาศกลิ่นอายจากยุคสมัยของพระองค์ที่ยังคงปรากฏมาจนถึงปัจจุบันนี้ และหากท่านใดมีโอกาสเมื่อเมืองนครศรีธรรมราชก็อย่าลืมแวะมากราบนมัสการพระพุทธสิหิงค์ที่หอพระแห่งนี้นะคะ